สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Facebook แล้วก็ IG นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการเพิ่มปุ่ม IG ลงไปในโปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ หรือว่าการเชื่อม IG ของเราในโปรไฟล์ Facebook ค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ มาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาที่หน้าหลักตรงนี้นะคะ ให้เรามาคลิกที่รูปโปรไฟล์ ตรงหน้าโปรไฟล์เราจะเห็นคำว่าแก้ไขรายละเอียดสาธารณะ ก็ให้เราเลือกตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะเห็นคำว่าลิงก์ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาเพิ่มลิงก์ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อาจจะมีตัวเลือกให้เราเลือกก็คือลิงก์ทางโซเชียลกับเว็บไซต์ เราจะมาเลือกที่ลิงก์โซเชียลนะคะ ก็คือเพิ่มลิงก์ทางโซเชียล ตัวโซเชียลตัวนี้เขาก็จะขึ้นมาให้เราคลิกที่ dropdown เราสามารถมาเพิ่มโซเชียลได้ทั้งหมดอะค่ะ Instagram Twitter Snapchat YouTube Line พวกนี้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ สามารถเพิ่มโซเชียลพวกนี้ค่ะ ให้กับโปรไฟล์เราได้เลยแต่วันนี้เราจะมาดูวิธีการเพิ่ม IG นะคะ ก็เลือก IG แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ชื่อบัญชีนะคะ ชื่อบัญชี IG คืออะไร ก็เดี๋ยวเรากลับไปดูที่แอป IG ค่ะ ชื่อ IG ก็คือชื่อ user ของเราที่เราใช้ในการล็อกอินนะคะ หรือว่าเป็นชื่อที่เราตั้งเป็นโปรไฟล์ค่ะ ก็ถ้าอยู่ที่หน้าหลักก็ให้มาที่รูปคนนะคะ ตรงนี้ เข้าสู่หน้าโปรไฟล์ ตรงนี้คือชื่อบัญชีของเราหรือว่าชื่อ user นะคะ ก็ให้เรานำตัวนี้ค่ะ ไปพิมพ์ใส่ ตรงนี้เป็นการเลือกนะคะว่า เราต้องการเลือกสาธารณะก็คือคนทุกคนค่ะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นเพื่อนเราเขาก็สามารถเห็นใช่ไหมคะ หรือว่าจะมาเลือกเฉพาะเพื่อนก็ได้ค่ะ หรือเฉพาะฉันนะคะ อันนี้เราต้องการให้คนทุกคนเห็นก็เลือกสาธารณะนะคะ ถ้าต้องการเพิ่มโซเชียลอย่างอื่นก็กดตรงนี้นะคะ แต่ถ้าโอเคแล้วก็มากดที่บันทึกนะคะ เราจะเห็นว่าเขาขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ แต่ถ้าของเพื่อนๆคนไหนยังไม่ขึ้นให้เรากด refresh รอบนึงนะคะ ถ้าเด้งกลับมาที่หน้านี้ก็ให้กด back กลับไป กด back นะคะกลับไป ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ เพื่อให้ปุ่ม IG ตรงนี้ขึ้นมานะคะ Refresh อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาแตะตรงนี้นะคะ ว่าเขาจะสามารถเชื่อมโยงไปที่บัญชี IG เราได้หรือเปล่าค่ะ เห็นใช่ไหมคะ เขาก็เชื่อมโยงมาที่บัญชีเราแบบ auto back ออกไปนะคะ เดี๋ยวไปที่ Facebook เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเอาปุ่มตรงนี้ออกก็เหมือนเดิมค่ะ มาที่แก้ไขรายละเอียด สาธารณะ แล้วก็มาที่แก้ไขตรงนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ออกไปค่ะ กด แล้วก็บันทึกเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เขาก็จะหายไปใช่ไหมคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มปุ่ม IG ให้กับโปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ ก็สำหรับใครที่ต้องการมีปุ่มตัวนี้ไว้ให้เพื่อนๆหรือว่าคนอื่นเชื่อมโยงไปยัง IG ของเราค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า มือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ